สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีเมถุนทุกท่านค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงนะคะ ชาวราศีเมถุนกันในกลุ่มของคนโสดจ้า ดังนั้นถ้าคุณเป็นคนโสด แล้วคุณจะมีความรักในรูปแบบชายรักชายหญิงรักหญิงหรือชายหญิง ถ้าคุณโสดคลิปนี้จะให้คำตอบค่ะ กับเกณฑ์ความรักที่จะเกิดขึ้นกับคุณสามเกณฑ์ที่อาจารย์หยิบยกมานะคะ ในช่วงของดวงความรักคนโสดรายเดือนมีนาคม สองห้าหกหก นี้ คนที่เคยเป็นช่องคนติดตามเก่าจะทราบดีว่าอาจารย์จะอ่านแบบไหนเนาะ คนติดตามใหม่ฟังอย่างนี้นะคะ อันนี้คือเกณฑ์ที่หนึ่ง เกณฑ์ที่สอง และเกณฑ์ที่สาม ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเจอความรักในรูปแบบต่างๆกัน แต่อาจารย์หยิบยกมาเพียงสามเกณฑ์เท่านั้น เพื่อให้คุณได้ล่วงรู้ว่าโชคชะตาจะนำพาความรักมาให้คุณในบริบทใด สิ่งแวดล้อมใด และเหตุการณ์ใดถึงสามเกณฑ์ด้วยกัน บางดวงชะตาตรงหนึ่งเกณฑ์ บางดวงชะตาตรงทั้งสามเกณฑ์เลย โอ้โห ความรักฟู่ฟ้าสุดๆ บางดวงชะตาตรงแค่เกณฑ์เดียวหรือไม่ตรงเลยก็ได้ เอาเป็นว่าเรามาฟังเพื่อความสุขความบันเทิงหรือว่าฟังดูอาจจะทำให้หัวใจของคุณพองโตก็ได้และมีความหวังในการรอคอยความรักก็ได้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของอาจารย์วาสนา Amazing Tarot จ้า ยินดีต้อนรับนะคะ ความรักคนโสดนะ ไม่ได้นำวันเดือนปีเกิดมาตั้งนะคะ เป็นภาพรวม ชาวราศีเมถุนจ๋า ในเกณฑ์ความรักในรูปแบบของมิติที่หนึ่งต้องยอมรับแบบนี้ว่าคุณเป็นคนที่ลักษณะของคุณน่ะนะคะ ไม่ว่าชายหรือหญิง ถ้าคุณอยู่ในราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่โฟกัสมีเรื่องให้ทำอยู่แล้วอะมันไม่ได้จิตใจหมกมุ่นหมกมุ่นเฉพาะเรื่องของความรักอย่างเดียว คุณมองว่าชีวิตเนี่ยมันขับเคลื่อนด้วยพลังงานของเงิน ขับเคลื่อนด้วยเป้าหมายที่คุณวางไว้อย่างชัดเจน แล้วก็มีเรื่องราวของความต้องการอย่างชัดเจน ดังนั้นความรักของคุณน่ะ มันไม่ใช่เรื่องใหญ่จนคุณต้องแบบว่าฉันจะต้องมีความรักให้ได้ ไม่งั้นเดี๋ยวคนจะมองนู่นนี่นั่น คุณเป็นคนไม่ได้แคร์คนคำคนซะขนาดนั้น ต่อให้คุณตอนนี้คุณโสดก็ตามหรือโสดนานก็ตามคุณยังคงมีอิสระเสรีนะคะ ในเรื่องของความรัก ยังคงไม่อยากจะลงหลักปักฐานกับใคร เป็นเรื่องเป็นราว ถามว่ามีคนเข้ามาในชีวิตไหม มี อดีตที่ผ่านมาเป็นยังไง เก็บไว้ในความทรงจำ คนอดีตก็มีเกณฑ์หวนคืนกลับมาในช่วงเดือนนี้ และความรักครั้งใหม่ก็มีเกณฑ์กลับมาในช่วงเดือนนี้เหมือนกัน ทีนี้มันต่างตรงที่ว่าตัวคุณน่ะเป็นคนที่ชิลกับอารมณ์ความรู้สึกตอนนี้ไม่อยากผูกมัด ไม่อยากที่จะมีความ เขาเรียกว่าไม่อยากมีบ่วงในการแบบ เอ้ย เขาจะกลับไหม เขาจะไปไหน เขาโทรมาหรือเปล่า ทำไมไลน์ไปไม่ตอบ คือคุณต้องการปลดพันธนาการตรงนี้นะคะ คุณจึงค่อนข้างที่จะ friendly กับทุกๆคน เป็นมิตรกับทุกๆคน ใครจีบคุณเต็มที่ค่ะ จีบได้ แต่ยังไม่เลือกนะ เออ ใครจีบแล้วจีบไม่ติด อยากจะถอยทัพ อยากจะ หนีไปก็หนีไปไม่ได้ว่ากัน ความรักถ้ามันใช่อยู่เฉยๆเขาก็เข้ามาแล้วมันก็ใช่แล้วมันก็จะถูกที่ถูกเวลานะคะ คุณจึงมองว่าตอนเนี้ยคุณอยู่บนเส้นของความสุขที่เป็นตัวของตัวเอง ไม่สนว่าใครจะมองคุณยังไง ว่าจะต้องโสดนานแค่ไหน ว่ามีคนมารักแล้วทำไมคุยกับทุกคนทำไมไม่เลือกคนใดคนหนึ่งคุณไม่ได้แคร์คุณมองว่าถ้ามันใช่ เดี๋ยวมันจะเหลือคนสุดท้าย หรือมันจะเหลือคนที่ใช่ที่คุณเพ่งเล็งเอาไว้อยู่ดี ตอนนี้ไม่ต้องมีใครมายุ่ง ฉันจะอยู่ของฉันอย่างเงี้ย ฉันจะคุยกับฉัน ฉันจะคุยทุกคนได้ ฉัน friendly ใครอยากเป็นเพื่อนเพื่อนได้ ใครอยากขยับสถานะขยับได้เออแต่ทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อยู่ที่ฉันอยู่ดีอ่ะเพราะฉะนั้นชาวราศีเมถุนนะคะ ในกลุ่มมิติเกณฑ์ความรักที่หนึ่งคือค่อนข้างอิสระให้กับตัวเองในด้านความรัก ไม่อยากผูกมัด ไม่อยากมีพันธนาการ ไม่อยากไม่อยากจะต้องมานั่งแบบว่าเอ่อตอบคำถามอะไรนู่นนี่นั่นเบื่อ ตอนนี้อยากเป็นอยากอิสระอยากโสดซะมากกว่า และเป็นคนที่ยังไม่ลงไม่ลงเอยกับใครด้วย ต่อให้มีใครมาจีบในช่วงเวลานี้ก็ถือว่าเป็นมิตรภาพที่ดีที่คุณสามารถพูดคุยได้หมดนะคะ คุณก็เลยไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการใช้ชีวิตในเวลานี้ ดังนั้นคลิปนี้ค่ะมีเสน่ห์มีคนสนใจ มีคนชอบแต่คุณชิลอ้าวเกณฑ์ที่หนึ่งนะคะ ไปต่อค่ะ เกณฑ์ที่สองใช่คุณหรือเปล่า เกณฑ์ที่หนึ่งอารมณ์ความรู้สึกใช่คุณไหมคะ ถ้าไม่ใช่ลองฟังเกณฑ์ที่สองนะคะ เกณฑ์ที่สองความรักของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนจะเป็นในรูปแบบของเหตุและผล คุณเป็นคนที่ชอบมองความรักว่าความรักมันควรมีเหตุ แล้วก็ต้องมีผลที่ดี ถ้าคนนี้สื่อสารกันเข้าใจสื่อสารกันง่าย ไม่ดันทุลังมันก็น่าคบกันต่อ คนนี้มองแล้วโอ้โห คือคุณมีเหตุมีผลสูง ดังนั้นเหตุผลของแต่ละคนจึงไม่เหมือนกัน อาจารย์อาจจะพูดได้ไม่ครอบคลุม แต่คุณมองว่า เอ๊ะ คนมาจีบเรา เปรียบเทียบค่ะ คนมาจีบเราเขาทำงานตรงนี้นะ มันโตยากนะ อืม เออ เราไม่ชอบคน เอ่อ เราไม่ชอบทนายความอะ ทนายความมาจีบเรา เราไม่ชอบ เราชอบนักธุรกิจ คือมันจะมีขอบเขต มีเหตุมีผลในตัวของคุณเองที่คุณได้จัดแจงจัดการหรือวางคุณสมบัติของความรักเอาไว้ แล้วทีนี้คุณเป็นคนที่ เอ่อ เขาเรียกว่า พอมีความรักคุณไม่ได้มองวันนี้ปีนี้ คุณมอง สอง ปี สาม ปี สี่ ปี ห้า ปี ไม่รู้คบกันยืดยาว แต่ว่าก่อนที่จะมาเป็นแฟนกันเนี่ย มันควรจะมีคุณสมบัติที่เหมาะสมที่มันจะต่อยอดได้ รวมถึงอาจจะมีศักยภาพหน้าที่การงานที่ดี คุณมองแบบนี้เลย คุณไม่ได้มองใกล้ๆ ไม่ได้มอง เจ็ด วัน แปด วัน ไม่ใช่มองแค่เดือนเดียว คุณมองว่าถ้าเรารักกัน แล้วถ้ามันยืดยาวเนี่ย เขาต้องมีโอกาสโตขึ้นในสายการงาน เป็นนักธุรกิจมีมุมมองที่ดี อ่ะ ถ้าสมมุติว่า คุณชอบทหาร เอาเป็นทหาร อุ้ยเดี๋ยวติดยศ เดี๋ยวเลื่อนขั้น คือคุณมองไประดับนั้นเลย มองแบบก้าวกระโดด มันขึ้นอยู่กับแต่ละคนจริงๆ แต่คุณมองว่ามันจะต้องโดดเด่นนะคะ และต้องก้าวกระโดด อันนี้แหละคือจะเหมาะสม ไม่เป็นไรฉันรอได้ ดังนั้นนะคะ สังเกตนะคะว่าจะเป็นเกณฑ์ที่หนึ่ง ไม่เป็นไรฉันรอได้ หาคนที่ใช่ เกณฑ์ที่สอง ฉันตั้งกำแพงไว้เยอะ เพื่ออะไร เพื่อให้คนที่ใช่เข้ามา ซึ่งคุณไม่ได้กังวลว่า ฉันจะต้องมีแฟนอายุก่อน ฉันต้องมีแฟนอายุก่อนอายุยี่สิบ ฉันต้องมีแฟนก่อนอายุยี่สิบเจ็ด ฉันจะต้องแต่งงาน ฉันต้องมีลูกอายุสามสิบสอง คือคุณไม่ได้ตั้งกฎเกณฑ์เอาไว้งั้น เกณฑ์ของคุณคือ เราและเขา มันต้องไม่กัดก้อนเกลือกิน เราและเขา มันจะต้องมีความสัมพันธ์กัน แล้วมันไม่มีใครเป็นเกาะใคร คือคุณมองว่า คุณมองตรงไปตรงมา คุณมองตามหน้าผ้า ตามเหตุและผล ไม่อิงนวนิยาย ไม่อิงแฟนตาซี ไม่อิงความโรแมนติก ไม่เอาความรักครอบงำ เอาความจริงว่า ฉันจะไปรักกับคนคนนี้ได้ยังไง ในเมื่อ ฉัน ฉันมองว่าอาชีพนี้มันไม่ มันไม่เหมาะ มันคบกันไป มันก็คบกันไปไม่รอด อ่ะ เห็นไหม คุณก็มีเหตุผลของคุณ นี่คือเกณฑ์ที่สอง มันดังนั้นคุณจึงรอคนที่ใช่ และถามว่ามีไหม มีเข้ามาค่ะ น่าจะเป็นคนที่มีอายุนะคะ มากกว่าคุณด้วยซ้ำ เพราะคุณชอบคนที่เป็นผู้ใหญ่ มีเหตุมีผล มีศักยภาพ มีความพร้อมในหลายๆด้าน มีเกณฑ์ที่จะได้พบรักกับผู้ใหญ่นะคะ และก็เร็วๆนี้เดือนมีนาคมนี้ก็ได้จะได้พบรักแล้วล่ะค่ะ เพราะคุณถึงคุณจะเนื้อหอม คุณก็จะตัดทอนจะเหลือคนสุดท้ายที่คุณมองว่านี่แหละคือคู่ชีวิตที่จะแต่งงานด้วย มันก็สมกับการรอคอย มันก็สมกับแล้วว่า เออ ฟันฝ่าหรือว่าเรียนรู้ หรือดูคุณสมบัติมาแล้วก็ happy ending ค่ะ ได้ลงตัวในสิ่งที่คุณปรารถนา ถึงได้บอกว่าไม่ว่าผู้หญิงไม่ ไม่ ไม่ว่าผู้ชายนะคะ เราสามารถตั้งกฎเกณฑ์ความรักได้ว่าเราต้องการคนแบบไหน นะคะ ถ้าเราตั้ง แล้วมันสูงมากมายเกินตัวเรา เราก็ไม่มี แต่ถ้าเราบอกว่าเรามอง แล้วเรายอมรับได้ว่าถ้าไม่มีไม่เป็นไร อันนี้โอเคจบ แล้วแต่คุณมองว่าคุณตั้งคุณสมบัติไว้แบบนี้ แล้วมันก็พอๆกับสิ่งที่คุณเจอในสิ่งแวดล้อม มันก็มีโอกาสมี มันขึ้นอยู่กับคุณตั้งค่ะ อันเนี้ย แต่เชื่อว่าคุณจะมีเกณฑ์ความรักเข้ามา และเป็นเกณฑ์ความรักที่คุณสมปรารถนา สุดยอดของความปรารถนา มันทำให้คุณ โอ้โห in love มากๆ อ่ะ จบไปกับความต้องการที่คุณวางเอาไว้ ก็วางแผนเอาไว้ อยากได้ฝรั่งก็ไป ไปจังหวัดที่มีฝรั่งท่องเที่ยว เออ อย่างเงี้ยค่ะ มันสำเร็จ happy ending ค่ะ ไปต่อค่ะ อาจารย์ เกณฑ์ที่หนึ่งไม่ใช่ เกณฑ์ที่สองไม่ใช่ มาฟังเกณฑ์ที่สามลุ้นกันนะคะ บอกแล้วค่ะ ความรักมันมีหลายเกณฑ์ อาจารย์ไม่ได้นำวันเดือนปีเกิดมาตั้ง ดังนั้นทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเกิดเกณฑ์ความรักตามวิถีของดวงชะตาของแต่ละบุคคล ดังนั้นฟังไว้เป็นแนวทางนะคะ เกณฑ์ที่สามค่ะ ชาวราศีลัคนาเมถุนนะนะคะ ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุน ความรักเนี้ยคงต้องพูดแบบนี้ คุณเป็นความรักที่ เอ่อ เพื่อนแนะนำมา เออ มีแม่สื่อแม่ชักจ้า แม่สื่อแม่ชัก ทุกคนก็มองว่าคัดกรองมาแล้วอย่างดี อืม มันก็จะมีทั้งแม่สื่อแม่ชักแนะนำมาทั้งสมหวังและไม่สมหวัง คบกันยาว คบกันสั้น คบกันนาน มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ไม่ถึงฝั่งฝันสักทีนะคะ คนนั้นก็แนะนำ คนนี้ก็แนะนำ แล้วคุณเป็นประเภทแบบว่า คือ แนะนำมาก็คบซะด้วย เหมือนขัดใจเพื่อนไม่ได้ อะ ทีนี้พอลองคบมัน มันไปกันไม่รอด ทีนี้เพื่อน เพื่อนก็จะแนะนำอีก เพื่อนของเพื่อนมาอีก แต่คุณบอกว่าอย่าแนะนำเลย พักก่อน ฉันขอพักก่อน เพราะว่าแนะนำมาแต่ละทีความรักจบไม่ค่อยแฮปปี้สักเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นคุณก็เลยกลายเป็นว่าไม่อยากได้ความรักจากการแนะนำจากเพื่อน เพราะบางคนเนี่ยมันบอกไม่ได้นะ บางคนบอกเออเพื่อนสกรีนมาให้ แนะนำมาให้ก็กลายเป็นความรักที่ดี ผ่านการคัดสรรมาจากเพื่อนที่น่ารักทุกคน แต่มันพอเวลาอยู่ด้วยกันนะเป็นคนเรื่องของคนสองคนเนี่ยมันได้ไม่ได้มันก็เป็นเรื่องของคู่เราถูกไหม คุณก็เลยบอกว่าเออมันไม่ค่อยสมหวังอ่ะ มัน มันไม่สมหวังมาบ่อยครั้งแล้วแหละ เอาเป็นว่าไม่เอาแม่สื่อแม่ชักแล้ว ความนี้คุณมองว่าถ้ามันจะมีเข้ามาก็ขอให้เข้ามาโดยที่คุณได้รู้จักหรือได้พบเจอเองนะคะ คงไม่อยากให้เพื่อนแนะนำแล้ว อาจจะเป็นเหตุการณ์ใดๆนำพาครั้งนี้คุณจะเป็นคนที่จะตัดสินใจ เขาเรียกว่าค้นหาความรักหรือพบเจอความรักของตัวของคุณเองดีกว่านะคะ ผิดหวังไม่ถูกใจเสียอะไรก็ตามนะคะ มันก็เป็นตัวคุณเนาะ อย่างน้อยก็ขอบคุณเพื่อนนะคะ ที่นำพาความรักมาให้แม้มันจะไม่ซักเซสไม่ประสบความสำเร็จ แต่มันก็ทำให้คุณรู้สึกว่ามันก็กลายเป็น บทเรียนหรือความทรงจำที่ไม่ดีต่อคุณนะคะ จากนี้ไปขอพักเรื่องรักก่อน ถ้าคุณจะเจอก็ขอให้เจอ แต่ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไร เพราะอยากจะพักเรื่องรักแล้วเหมือนกันอ่า เกณฑ์ที่สามขอพักจ้ะ พักใจ พักใจนะคะ ดังนั้นถ้าให้ฟันธงเนี่ยจะเห็นว่าภาพรวมของชาวราศีเมถุนเนี่ย คือมีเกณฑ์พบเจอความรัก เกณฑ์นี้ใหญ่เลย เจอตามใจปรารถนาเลย เกณฑ์ที่หนึ่งเนี่ยนะคะ คือชิลอ่ะ มีคนมารักตลอดแหละนะคะ friendly สักขนาดนี้ชิล แต่ก็ยังไม่ได้ตกปากรับคำกับใคร ก็ถือว่ายังมีเกณฑ์พบเจอความรักเข้ามาได้เรื่อยๆ เกณฑ์นี้ชัดเจนแล้ว เกณฑ์นี้คือไม่เอาพักก่อน พักก่อน แม่บอกให้พักก่อน เออ ก็กลายเป็นว่าความ ความรักความทรงจำเป็นคงต้องพักกันไปก่อนนะคะ ก็ขออยู่กับเพื่อนเกอแก๊ง ไม่ต้องแนะนำใครให้แล้วนะจ๊ะสู ขออยู่แบบนี้ดีกว่า อยู่กันแบบนี้ ชิลๆ hang out party สาวโสดเจอสาวโสด หรือครอบครัว อ่า ให้ครอบครัวอยู่บ้านแล้วเรามาเจอกัน อ่า มันจะเป็นลักษณะแบบว่าเวลาที่เราเป็นแก๊งเพื่อนมันก็จะมีทั้งมีคู่แล้วก็ไม่มีคู่ถูกไหมคะ นั่นแหละค่ะคือเหตุผลที่มันก็เลยเป็นบางมุมที่เพื่อนแนะนำมาให้เราแล้วมันไม่ค่อยประสบความสำเร็จก็ไม่เป็นไรเนาะ เราก็ ก็ปาร์ตี้กับเพื่อนต่อไปนะคะ แล้วบอกเพื่อนพักก่อนนะจ๊ะ นี่คือดวงความรักของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ใครแชร์ออกไปหวังว่าคนโสดเจอคนโสดเจอคลิปนี้คนแชร์เป็น เอ่อ คนแชร์เป็นคนโสด คนเจอก็คงโสดละค่ะ ก็อาจจะมาตกหลุมรักกัน เพราะมันเคยมีมาแล้วค่ะ เพราะว่าลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็ เอฟ ซี ช่องอาจารย์วาสนา Amazing Tarot ก็บอกมาแล้วว่าอาจารย์แชร์ไปอ่ะเขากดหัวใจมาก็กลายเป็นทักกันอ่ะ มันโสดอยู่แน่นอนอ่ะ แชร์คลิปคนโสดมันต้องโสดถูกปะ <laughs> เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับหนุ่มๆสาวๆทุกมิติความรักความสัมพันธ์ที่ทำให้โลกใบนี้โอ้ลงตัวในหลายๆรูปแบบนะคะ ขอให้คุณได้พบเจอความรักใครแชร์สร้างพลังงานก็ขอช่างเขาเรียกว่าแชร์สร้างพลังงาน แชร์ส่งกระแสของความรักก็ขอให้พบเจอความรักนะคะ ขอบคุณสำหรับการแชร์ที่เป็นวิทยาทานและแชร์เป็นค่าครูค่ะสำหรับวันนี้อาจารย์วาสนาลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย